เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมอยู่เลยทรงโมเดิร์นนะครับฉาบผนังรอบปูนเปลือยวิวภูเขาด้วยเงียบสงบร่มรื่น บนพื้นที่หนึ่งไร่ครับ มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผักทำสวนผลไม้ จัดสนามหญ้าทำสวนหย่อมกันได้ครับวิวภูเขาอาณาเขตชัดเจนนะครับ ทำเลดี น้ำไฟดี ไม่ไกลตลาดไม่ไกลร้านค้า อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนครับ แต่ไม่แออัดไม่วุ่นวาย คุ้มมากๆครับ อยู่ในท้องถิ่นความเจริญ มีทะเบียนบ้าน มีเล่มทะเบียนบ้านพร้อมนะครับ พร้อมเขาอยู่ได้เลย น้ำไฟพร้อม ตัวบ้านสวยๆครับ สภาพใหม่ บรรยากาศก็ดี วิวภูเขา ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ตำบลหนองน้ำใส สีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ มีไฟหน้าบ้านเลยครับ ไฟถนนครับ ไม่มืดไม่เปี่ยว มีเพื่อนบ้านครับ ใกล้ตลาด เพื่อนบ้านรายล้อมเลย แต่ไม่แออัดครับ บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เลขสวยๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ